การใช้งานโปรแกรมบีบอัดไฟล์ 7zip สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมป๊อกซ่าไอทีนะครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำการตรวจสอบความสมบูรณ์ไฟล์ ที่บีบอัดมาแล้วนะครับ ทั้งเราบีบอัดเองนะครับ หรือได้มาจาก คนอื่นนะครับ ตัวไฟล์เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเราได้มากี่ไฟล์นะครับ แต่ความสมบูรณ์เราไม่รู้เลยว่าไฟล์นั้นสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ เราจึงจำเป็นต้องมาตรวจสอบกัน สำหรับวิธีจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามได้เลยครับ
C:\users\user\documents items view list.
รูป
Dot
7
Z
3
of
3
ครับผมได้เปิด Document ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมได้เตรียมไฟล์รูป .7z ไว้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่บีบอัดมาแล้วนะครับสำหรับไฟล์สกุลบีบอัดนะครับ ปกติก็จะเป็น .7z นะครับ .zip .rar แล้วก็ .exe นะครับ หรือใครที่ใช้สกุลอื่นๆ ก็สามารถที่จะเอามาตรวจสอบได้นะครับผม สำหรับวิธีการตรวจสอบนะครับ ให้เราไปยังไฟล์ที่ เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็จะกดปุ่มแอปพลิเคชันนะครับ Context Menu ก็จะขึ้นมานะครับ
Context menu.
จากนั้นก็จะเลื่อนลูกศรนะครับ ลูกศรล่างหา 7zip Sub Menu ครับ
Open O. Add to favorite.
7
Dash zip submenu.
7
ครับผมเจอ 7zip Sub Menu แล้ว ลูกศรขวาเข้าไปครับ
เปิดเอกสารสระเอ
ครับผมจากนั้นเราจะลูกศรล่างนะครับ หาเมนูทดสอบเอกสารครับ
เปิดเอกสารแยกไฟล์แยกไฟล์ที่แยกไฟล์ไปทดสอบเอกสารท
ครับผมตรงนี้นะครับ ทดสอบเอกสาร เมื่อเจอแล้วก็กด Enter เข้าไปได้เลยครับ
กำลังทดสอบ
Dialog.
เอกสาร
Colon.
1 ขนาดเมื่อถูกจัดเก็บ
Colon.
492,480 ไบต์
Left paren.
480
Key B right paren.
โฟลเดอร์
Colon.
1 ไฟล์
Colon.
3 ขนาด
Colon.
493,736 ไบต์
Left paren.
482
Key B right paren.
ไม่มีข้อผิดพลาด
OK button.
ครับผมตรงนี้เขาก็จะบอกรายละเอียด ต่างๆนะครับผม ก็ให้เราฟังคำสุดท้ายนะครับ ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับผมเราก็จะตั้งใจฟังคำนี้เลยนะครับ ไม่มีข้อผิดพลาด ก็จะทำให้เราได้รู้ว่านะครับ ตัวไฟล์นี้นะครับผม ก็เป็นไฟล์ที่สมบูรณ์นะครับ ไม่พบข้อผิดพลาด เราสามารถที่จะกด Enter นะครับ หรือ Space Bar ที่ปุ่มโอเคนะครับ เพื่อออกจาก หน้าต่างแสดงข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งกดนะครับอย่าเพิ่งกด เดี๋ยว ในคลิปนี้จะขออธิบายกันก่อนนะครับ ว่า สิ่งที่เรา ได้อ่านผ่านไปนะครับ บางคนก็ฟังทัน บางคนก็ไม่ทันนะฮะได้ยินแต่คำว่าไม่พบข้อผิดพลาดนะครับ อื่นๆก็ยังงงๆกันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับ ทีละจุดเลยนะครับว่าแต่ละอย่างเขาหมายถึงอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะรู้นะครับ ในส่วนของคุณสมบัติของไฟล์นะครับ ว่าข้างในนี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้นะครับ ถ้าเป็น NVDA ก็จะใช้เป็น Screen Review นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของจอก็อาจจะใช้เป็นจอ Cursor นะครับ ก็อย่าลืมกด Num Lock Off ในส่วนของแป้น Numpad กันด้วยนะครับ แป้นตัวเลข ก็เดี๋ยวผมจะ Screen Review เลยนะครับ กด NVDA เลข 7 ครับ
Screen review, OK.
จากนั้นนะครับผมก็ผมจะกดเลข 7 นะครับ เพื่อที่จะไปบรรทัดแรกของข้อความที่แสดงขึ้นนี้เลยนะครับ
Blank.
ไม่มีขนาดไฟล์โฟขนาด
Top, top.
เอกสาร
Colon.
1
เนี่ยนะฮะเขาจะบอกว่า top นะครับก็คือบนสุดนะฮะบรรทัดแรกสุด เอกสาร colon 1นะครับ เราจะมาตรงนี้นะฮะกดเลข 7 จนมาสุดที่บรรทัดข้างบนนะครับเขาจะบอกแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือนะครับในส่วนของไฟล์ก็คือมี 1 ไฟล์นะครับ เรากำลังดูไฟล์แค่ 1 ไฟล์นะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะกดเลข 9 นะครับ เพื่อลงมาอ่านอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ
ขนาดสระเอมอสระอือเอาถูกจัดเก็บ
Colon.
492,480 ไบต์
Left paren.
480
KB right paren.
ตรงนี้นะครับ เป็นขนาดเมื่อถูกจัดเก็บนะครับผมเขาก็จะบอกเป็นไบต์นะครับผมก็คำนวณกันดูนะฮะว่าเป็นข้อมูลที่เยอะหรือว่าน้อยนะครับ ก็อาจจะเป็น1เมกะไบต์นะฮะ100เมกะไบต์1,000เมกะไบต์นะครับหรือ10,000เมกะไบต์ก็ลองคำนวณกันดูนะครับ ตรงนี้ในวงเล็บก็จะบอกคร่าวๆนะครับ ก็ให้เราดูคร่าวๆว่าข้อมูลเราเยอะหรือว่าน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ถูกจัดเก็บแล้วนะคือข้อมูลที่บีบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลนี้จะน้อยนะครับ จะน้อยกว่าขนาดไฟล์เดิมนะครับ สมมุติว่าขนาดไฟล์เดิมอาจจะ 1,000 นะครับเมกะไบต์นะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็อาจจะเหลือ 500 หรือเหลือ 400 เมกะไบต์ก็ได้นะฮะคือบีบแล้วจะต้องได้ไฟล์ที่เล็กกว่านะครับ เล็กกว่าข้อมูลเดิมนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดูส่วนถัดไปแล้วกดเลข 9 เลยครับ
โฟลเดอร์
Colon.
1
ครับผมอันนี้ก็ในนี้มีโฟลเดอร์แค่1นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้เปิดเข้าไปเลยนะครับว่าไฟล์ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เราก็รู้แล้วว่ามีโฟลเดอร์อยู่1โฟลเดอร์นะครับ เดี๋ยวเรากดเลข 9 ไปเลยครับ
ไฟล์
Colon.
3
มีไฟล์อยู่ 3 ไฟล์นะครับอันนี้ก็อาจจะจำเป็นสำหรับหลายคนนะฮะต้องการจะรู้ว่ามีกี่โฟลเดอร์มีกี่ไฟล์นะครับ กดเลข 9 ไปครับ
ขนาด
Colon.
493,736 ไบต์
Left paren.
482
Key B right paren.
อันนี้ก็คือขนาดเดิมนะครับของไฟล์ที่ยังไม่ได้บีบอัดนะครับเป็นขนาดเดิมเลยนะขนาดนี้ก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะฮะใหญ่กว่าไฟล์ที่บีบอัดแล้วนะครับ จริงๆก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละนะฮะเราต้องการบีบอัดเพื่อให้ได้ไฟล์ที่เล็กลงนะครับผมตรงนี้ก็เป็นขนาดเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรากดเลข 9 ไปอีกครับ
ไม่มีข้อผิดพลาด
ในนี้ก็เป็นข้อความนะไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ
Blank.
กดเลข 9 ไปอีก
OK.
โอเคก็จะเจอปุ่มนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะกดมาที่ Object Review นะครับ NVDA หรือ Insert เลข 3 นะครับ
Object review. OK.
โอเคให้เขากลับมาในส่วนของ Object Review นะครับผม ตรงนี้ก็นะครับเป็นการอธิบายนะครับว่าในข้อมูลแต่ละอย่างที่เราได้อ่านผ่านมานั้นนะครับ มีข้อมูลอะไรกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกด Enter เพื่อออกจากหน้าแสดงข้อมูลตรงนี้เลยนะครับ
C:\users\user\documents items view list.
รูป
Dot.
7
Z.
3
Of.
3
ครับผมตรงนี้พอเรากดออกมาแล้วเขาก็จะมาอยู่ตรงไฟล์ที่เราได้ทำการตรวจสอบนะครับความสมบูรณ์นะฮะถ้าเราอยากจะไปดูไฟล์อื่นนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับตรวจสอบได้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เอาไว้ใช้นะครับสำหรับการตรวจสอบความสมบูรณ์นะครับของไฟล์ที่เราบีบอัดมานะครับ ในที่นี้เราขอเน้นเป็นไฟล์เดี่ยวๆก่อนนะครับ ตรวจเป็นไฟล์เดียวนะครับ อาจจะยังไม่ใช่ไฟล์ที่มีหลาย part นะครับ หรือไฟล์ที่มีหลายส่วนนะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวจะแนะนำวิธีตรวจอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็นำไปใช้กันได้เลยนะครับ ก็คงจะนะครับเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะครับผมในกรณีที่บางคนต้องการที่จะรู้ก่อนว่าไฟล์นะครับข้อมูลที่อยู่ข้างในนั้น มีอยู่กี่ไฟล์กี่โฟลเดอร์นะครับ ขนาดเล็กหรือใหญ่แค่ไหนนะครับ เพื่อเวลาเราแตกไฟล์ไปแล้วนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราจะใช้พื้นที่ในการที่จะแตกไฟล์แค่ไหน ตรงนี้ก็จะได้เตรียมตัว เตรียม นะครับข้อมูล กันได้ นะครับผมว่าเราพร้อมที่จะ แตกไฟล์นี้หรือยังนะครับ ถ้ายังไม่พร้อมเราก็ไปเตรียมสิ่งต่างๆให้พร้อมก่อนนะครับก่อนที่จะกดแตกไฟล์นะครับ โดยเฉพาะไฟล์ MIDI Karaoke นะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเห็นข้อมูล น้อยๆอย่างนี้นะครับ ใช้เวลาแตกนานจริงๆนะครับ สำหรับใครที่เคยแตกมาแล้วนะครับ บางทีก็รอเป็นวันเลยทีเดียวนะตรงนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ